เดี๋ยวเราติดตามทั้งหมดในรอบวันทันเหตุการณ์ประจำวันนี้นะคะก่อนอื่นไปกันที่กรณีของคุณสุวิทย์คุณกิตินะคะที่ไม่ลาออกจากการเป็นหัวหน้าคณะเจรจามรดกโลกฝ่ายไทยเนี่ยนะคะพันธมิตรก็มีความเห็นว่าคุณสุวิทย์เนี่ยไม่ลาออกจากตำแหน่งเพราะว่ารัฐบาลได้หาทางออกและยอมทำตามข้อเสนอของคุณสุวิทย์แล้วนะคะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการย้ำถึงสิ่งที่พันธมิตรเรียกร้องว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคุณสุวิทย์ถึงมีท่าทีอยากจะลาออกก่อนหน้านี้นะคะคุณประพันธ์คุณมีโฆษกคณะกรรมการป้องกันราชอาณาจักรไทยบอกว่าการที่นายสุวิทย์คุณกิติไม่ลาออกจากการเป็นหัวหน้าคณะเจรจามรดกโลกฝ่ายไทยเพราะรัฐบาลได้หาทางออกยอมทำตามข้อเสนอของนายสุวิทย์ซึ่งขณะนี้คณะกรรมการเฉพาะกิจชุดดังกล่าวก็ ไม่ได้ ก็ได้มีการยกระดับให้นายกรัฐมนตรีนะคะเป็นประธานแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าที่ผ่านมานั้นแนวทางการทำงานของรัฐบาลไม่ถูกต้องทั้งยังเป็นการยืนยันนะคะว่าสิ่งที่พันธมิตรนั้นเรียกร้องเป็นเรื่องจริงตลอดมาที่สำคัญขณะนี้รัฐบาลไม่มีจุดยืนในเรื่องปัญหาพื้นที่พิพาทพระวิหารว่าจะให้กัมพูชาขึ้นทะเบียนฝ่ายเดียวหรือไม่หรือจะสนับสนุนอย่างไรดีเอาไปฟังเสียงคุณประพันธ์คุณมีค่ะ
กระทบไปอย่างต่อเนื่อง
กรณีปัญหามรดกโลกเนี่ย ตามที่ประชาชนเรียกร้องนั้น ให้ถอนตัวจากองค์การมรดกโลกนั้นนะ เรายังยืนยันว่าเป็นข้อเรียกร้องและเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าคุณสุวิทย์คุณกิติเองก็ยอมรับว่า ขณะนี้ บรรดาประเทศ 21 ประเทศที่อยู่ใน คณะกรรมการเนี่ย ล้วนมีแนวโน้มไปในทางที่สนับสนุน กัมพูชาเป็นหลัก แล้วก็ผ่านการล็อบบี้โดยฝ่ายมหาอำนาจและที่สนับสนุนกัมพูชามาแล้ว เพราะลำพังประเทศไทยเพียงประเทศเดียวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไปขวางเขาโดยแนวทางของคุณสุวิทย์คุณกิติว่า จดทะเบียนมรดกโลกได้แต่ต้องไม่กระทบต่อดินแดนอาณาเขตและอธิปไตยของประเทศนั้นนะ ถ้าเกิดว่ามติที่ประชุมเขายอมรับให้มีการจดทะเบียนมรดกโลกโดยให้7ประเทศ มามีส่วนร่วมในการ บริหารจัดการ พื้นที่โดยรอบนั้นนะ ประเทศไทยก็จะต้อง ตกอยู่ในฐานะเป็นเสียงข้างน้อย ถ้าไปยอมรับหลักการนี้ เพราะนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางที่ดีที่สุดก็คือถ้าหากว่าคุณสุวิทย์คุณกิติได้เสนอ แนวคิดในหลักการนี้ว่าถ้าปัญหาดินแดนเรื่องอาณาเขตระหว่างไทยกับกัมพูชายังไม่เป็นที่เรียบร้อยนั้น ก็ไม่สมควรที่จะขึ้นทะเบียนมรดกโลก รวมทั้งกรณีที่กระทรวงต่างประเทศมีแนวคิดจะศึกษา เพื่อหาแนวทางที่จะนำพื้นที่บริเวณอุทยานและพื้นที่ สถานที่สิ่งสำคัญโดยรอบปราสาทไปผนวกรวม เป็นการขึ้นทะเบียนมรดกร่วมนั้นก็ยิ่งเป็นเรื่องซึ่งไม่ถูกต้อง อยู่ด้วย นะก็ควรจะ ถอนตัว แต่ว่าจะถอนตัวในช่วงเวลาการประชุมที่บาเลนหรือจะถอนตัวในช่วงเวลา ก่อนเข้าประชุมเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เรายังเรียกร้องให้รัฐบาลควรจะตัดสินใจ นะครับในเรื่องนี้
นอกจากนี้นะคะนายประพันธ์ก็พูดถึงกรณีที่ทหารนั้นมีการออกมาแสดงพลังปกป้องแผ่นดินขออภัยค่ะแสดงพลังปกป้องสถาบันนะคะซึ่งก็บอกว่ากองทัพควรมีความสัมพันธ์ เชื่อมโยงกับภาคสังคมและประชาชนไม่ควรสำแดงกำลังอย่างเดียวการออกมากวาดล้างผู้กระทำการหมิ่นเบื้องสูงควรจะเป็นเรื่องของหลายฝ่ายดำเนินการร่วมกันนะคะโดยที่ผ่านมามีการเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ซึ่งรัฐบาลก็ยังไม่ดำเนินการปิดเว็บไซต์แต่อย่างใดซึ่งประชาชนก็รู้สึกว่ารัฐบาลและทหารใช้เรื่องดังกล่าวดึงมาเป็นเรื่องการเมืองไม่ได้มุ่งจัดการปัญหาอย่างจริงจังนะคะรวมถึงกรุงเทพมหานครก็ควรที่จะทำลายสิ่งต่างๆที่แสดงสัญลักษณ์ของการหมิ่นสถาบันที่ติดอยู่ทั่วกรุงเทพและดำเนินการเอาผิดกับผู้กระทำอย่างเด็ดขาดอีกด้วยนะคะไปฟังพี่ประพันธ์พูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ไซต์เหล่านี้ไปแล้วจำนวน
ขณะนี้ ที่มันเป็นที่ระบาดและเป็นปัญหามากที่สุดนั่นก็คือการเคลื่อนไหวผ่าน เว็บไซต์ นะครับเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์และก็สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆซึ่งขณะนี้ฝ่ายกฎหมายบ้านเมืองยังไม่ได้ดำเนินการปิดหรือกวาดล้าง หรือยุติการเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้เลยโดยเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของกระทรวง ICT รัฐบาลเองนายกรัฐมนตรีเองที่บอกว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ก็ยังไม่เห็นมีคณะกรรมการหรือหน่วยงานที่จะมาร่วมกันดำเนินการให้เป็นรูปธรรม นอกจากต่างคนต่างทำ เพราะการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเคลื่อนไหวไปในลักษณะที่มันไม่มีทิศทางไม่มีแนวทางไม่มียุทธศาสตร์ที่เป็นในแนวทางเดียวกันเนี่ยผมก็ยังคิดว่า มันจะกลายเป็นภาพสะท้อนกลับหรือเป็นมุมด้านกลับที่ทำให้ประชาชนเนี่ย รู้สึกว่า รัฐบาลยังใช้เรื่องนี้หรือทหารยังใช้เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเครื่องมือทางการเมือง ไม่ได้มุ่งประสงค์ที่จะ จัดการกับปัญหานี้อย่างจริงจัง ถ้าจัดการปัญหานี้อย่างจริงจังก็ต้องเชื่อมโยงกับเครือข่ายภาคประชาชนและก็ ควรจะต้อง ดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ถูกจุด เพราะการเผยแพร่เอกสารสิ่งพิมพ์หรือเผยแพร่ข้อความเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในเว็บไซต์ในผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มันยังมีอยู่ตลอดเวลา ซึ่งรัฐบาลควรจะยุติเรื่องนี้ส่วนเรื่องที่เผยแพร่หรือเขียนข้อความปรากฏตามสถานที่ต่างๆในที่สาธารณะตามกำแพงตามห้องน้ำสิ่งเหล่านี้รัฐบาลและกทม.ก็น่าจะทำร่วมกันโดยการทำความสะอาด หรือทำลายข้อความที่มีการปิดหรือพ่นสีหรือเผยแพร่อยู่ในที่ต่างๆทั่วกรุงเทพ หลังจากนั้นก็น่าจะมีเครือข่ายภาคประชาชนที่จะคอยเฝ้าระวังและติดตามขบวนการพวกนี้ ส่วนทางด้านกฎหมายก็เป็นเรื่องของตำรวจและอัยการที่ควรจะต้องดำเนินการให้เป็นรูปธรรมจริงจังกับคนที่มีความผิดชัดเจน และยังหลบหนีอยู่ก็ยังมีเยอะที่ซ่อนตัวอยู่ในประเทศกัมพูชา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรื่องนี้ จะทำซะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยผมคิดว่าประชาชนสนับสนุน แต่ว่าการกระทำที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย มันยังเป็นลักษณะซึ่ง มันยังไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง ที่ตรงกับปัญหานะครับ
ค่ะ เรื่องของการหมิ่นสถาบันเนี่ยนะคะพี่น้องขอเสริมนิดนึงนะคะเป็นประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะใน